ลาเต้ร้อนดูว่ามีหวานสามอันนี้ อันนี้ไม่มีน้ำตาลหวานน้อยหวานมาก หวานพอดี หวานสามโลก <laughs> นี่มันเล่นมุกปะเนี่ย
รอรอทุกคน
กดเลย รับหลอดด้วย แม่ อยากรู้ว่าหน้าตามันออก
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
หน้าตามันจะออก มาเป็นยังไง นี่เงินสด
ใส่ตรงไหนวะ
เนี่ยใส่ตรงนี้ อยากรู้จะรู้ว่าหน้าตาจะบอกจะออกมาเป็นยังไง
ตอนนี้ดีคะ
นี่นี่นี่
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
ตอนนี้อะ มันไม่เห็น อ๋อเนี่ยแก้วลาเต้ พร้อมเสิร์ฟภายในเวลาประมาณนี้ สาม สอง หนึ่ง โอ้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูสิ
อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา
ว้าว
นะคะ
โคตรเจ๋งเลยจากตู้